ก็คือว่าหลังจากตรัสรู้แล้วเผยแพร่ศาสนาแล้วจนกษัตริย์นะที่จะเป็นจักรพรรดิได้ชื่อพระเจ้าพิมพิสาร และอีกหลายพระองค์เมืองใหญ่ๆมายอมรับนับถือคำสอนพระองค์และไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการบริหารบ้านเมืองจากระบบวรรณะก็เป็นระบบแบบคณะสงฆ์นี่แหละ อยู่ที่บุญวาสนาบารมีกับความเพียรพยายาม บรรดาศาสดาทั้งหลายเช่นนะศาสดา ที่บูชายัญเพื่อกัสสปะ ใหญ่ๆก็มาเป็นพุทธสาวกของพระองค์ เป็นสาวกของพระองค์ทรงคำนวณได้ว่าบัดนี้สมควรกลับบ้านได้แล้ว กลับไปในขณะที่พ่อยังไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าคืออะไร ไม่มีพยานยืนยันจึงประกาศ เสด็จพุทธดำเนิน60 โยชน์วันละโยชน์กลับพระนคร เพื่อกู้หน้าพ่อ60 วันพระเจ้าสุทโธทนะก็เริ่มยิ้มทีละนิดพอลูกมาแล้วเขาว่ากษัตริย์เมืองนั้นมาไม่ได้ก็ส่งบรรณาการมา พระสงฆ์มากี่รูปกี่รูปกี่รูปนะพอถึงวันที่60ก็ยิ้มได้เต็มที่เมื่อเห็นว่าลูกใหญ่กว่านะจักรพรรดิ ลูกมีศาสดายอมบวช ลูกใหญ่แล้วจิตใจของพ่อก็เปรมปรีตรงนั้นเองทั้งหลาย จิตใจดวงนี้นั่นเองท่านเกิดฝนบกขรพรตก มีสีแดงใสเป็นฝนอัศจรรย์เป็นฝนเทวดา ตกลงมาแล้วใครประสงค์ใช้เปียกก็เปียกไม่ประสงค์ใช้เปียกก็ปรารถนาการไหลลั่นลงแผ่นดินไป เป็นเหตุอัศจรรย์พระอรหันต์ท่านจึงได้ทูลถามว่าฝนอะไรพระองค์ก็ตรัสบอกว่าชื่อว่าฝนโบกขรพรรษ ฝนปลุกชีพในอดีตกาลแต่เป็นฝนแห่งปีติของพุทธบิดาในคราครั้งนี้ ฝนแบบนี้เพื่อหม่อมฉันไม่เคยเห็นเลย พระเจ้าจึงตรัสว่าเคยตกมาครั้งหนึ่งแล้วในอดีตชาติ ในครั้งที่ตถาคตเสวยพระชาติเป็นพระสันดรก่อนที่จะเป็นพุทธเจ้าในชาตินี้ พระสงฆ์สนใจเรื่องใสก็ขออาราธนา ให้แสดงตรงนี้นั่นเององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงแสดงอัจฉริยภาพในด้านภาษา ทรงแสดงประวัติของพระองค์ ด้วยการประพันธ์เป็นพระคาถาสดๆพันพระคาถา ยังไม่มีใครในโลกนี้ท่านที่จะพูดกลอนสดได้พ่อเพลงแม่เพลงวันเดียวได้พันกลอนสดแล้วเป็นเรื่องเป็นราวละเอียดลึกซึ้ง แต่พระพุทธเจ้าทรงปฏิสัมภิทา ทั้งในด้านปฏิภาณปฏิสัมภิทาและนิรุตติปฏิสัมภิทาคือภาษา จึงทรง แสดงประวัติของพระองค์เป็นคาถาได้พันคาถาตรงนี้เองท่านทั้งหลายจึงเรียกตามภาษาบ้านเราว่าคาถาพัน